โคตรเดือดทีมชาติไทยบุกสดลอดช่องถึงถิ่นในฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 วิเคราะห์ฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 คู่ระหว่างทีมชาติไทยต้องบุกไปเยือนถึงถิ่นลอดช่องสิงคโปร์รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ในนัดที่ 3 ในวันนี้นะครับ ทีมชาติไทยโดยการนำทัพของมาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่น ซึ่งในนัดล่าสุดก็สามารถเปิดบ้านราชมังเอาชนะมาเลเซียไปได้ 1-0 แต่รูปเกมก็ดูรวมๆแล้วค่อนข้างที่จะมีปัญหากับการทำเกมรุก ที่ไม่ค่อยจะมีแบบแผนเท่าไหร่ ไม่มีความไหลลื่นเหมือนยังกล้ากล้ากลัวกลัว แต่ก็ยังมีสุพนัทเหมือนตาที่ยังสามารถประคองและเป็นตัวทำเกมที่ถือว่าโดดเด่นที่สุดในทีม ซึ่งในเกมนี้ก็น่าจะมีข่าวดีว่าอาจจะได้เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ กลับมาลงเล่นในกับทีมชาติไทยได้ เพราะสามารถกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว แต่ล่าสุดอิชิก็ออกมาเผยถึงสุภโชคและเอกนิษฐ์ว่า อาการบาดเจ็บ จะไม่เร่งฝืนให้สองคนนี้ลงสนามอย่างแน่นอน หากยังมีอาการถึงแม้จะเป็นนัดชิงชนะเลิศ ถ้าไม่พร้อม ก็จะไม่ส่งลงสนามแน่นอน ส่วนนักเตะที่จะไม่ได้ลงสนามแน่นอน ก็จะมีแค่เบนเดวิส ที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยกับ ทีม ส่วนคนอื่นๆก็น่าจะอยู่กันครบ คาด 11 ตัวจริงทีมชาติไทยนะครับ จะมาในระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูแน่นอนก็จะเป็นปฏิวัติคำไหม แผงหลัง 4 คนก็น่าจะเป็นนิโคลัสมิเคลสัน โจนาธานเข็มดี ปันษาเฮมิบูลและทิตธรอักษรศรี ส่วนแผงกองกลางนะครับ ก็จะมีเวียเทพป้อมพันธ์พียดลฉ่ำรัศมี อัครพงษ์พุ่มวิเศษ สุพนัทเหมือนตา อนันต์ยอดสังวาน นะครับ ส่วนกองหน้าตัวจบสกอร์ก็จะเป็นแพทริกกุตับสันนะครับ ส่วนในด้าน ของทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ภายใต้การคุมทัพของโค้ชชาวญี่ปุ่นเช่นกัน อย่างซึโตมุโอกุระนะครับ ในเกมล่าสุดก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะกัมพูชาไปได้2-1 แต่ก็สามารถ เอาชนะแบบอืดจับเหมือนกันนะครับ เพราะ 2 ประตูที่ได้มา ก็มาจากความผิดพลาดจากฝั่งประตูของกัมพูชาที่เตะพลาดนะครับ ก็จะเป็น ปัญหาในเกมรุกเหมือนกับทีมชาติไทยอยู่เหมือนกันในตอนนี้ของทีมชาติสิงคโปร์ ส่วนผู้เล่นก็น่าจะมีการขนผู้เล่นตัวหลัก ในเกมที่แล้วลงสนามอย่างครบครัน สถิติ 5 เกมหลังสุดนะครับ ก็ถือว่าเราเหนือกว่าสิงคโปร์อย่างเห็นได้ชัด เพราะทั้ง 5 เกมเราก็สามารถเอาชนะสิงคโปร์ได้ทั้งหมดนะครับ ล่าสุดนะครับมาซาทาดะอิชิอินะครับก็ได้มีการแถลงก่อนเกมเจอสิงคโปร์ว่า เราชนะมาได้ใน2เกมแรกก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดี สิ่งที่สำคัญมากกว่าผลการแข่งขัน ก็คือเราไม่เสียประตู เราก็ต้องมาดูรายละเอียดกันอีกทีเพื่อที่จะเอาชนะสิงคโปร์ พูดถึงนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ เราก็ไม่อยากพูดรายละเอียดเยอะมาก บางคนอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ้าง เรื่องเบนก็ขอไม่พูดถึง ส่วนทีมเอง ก็มีการเตรียมพร้อมมาในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็คิดว่าเราพร้อมสำหรับเกมนี้ ถ้าคำนวณแล้วหากเราได้3แต้มเกมนี้ก็จะการันตีการเข้ารอบต่อไปทันที ครั้งที่แล้วเราผ่านเข้ารอบ ในฐานะแชมป์กลุ่มและเป็นแชมป์ ผมเชื่อว่านักเตะทุกคนพร้อมช่วยเหลือกัน และพร้อมทำเต็มที่เพื่อเก็บ3แต้มในเกมนี้ พี่เป้าก็ขอฟันธงว่าในค่ำคืนนี้ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้2-0 ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับพี่เป้าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ